คุณเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่อยากจะขายได้มากขึ้น หรือคุณเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่อยากจะโน้มน้าวคนเพื่อดึงดูดโอกาสเข้ามามากขึ้น และสร้างรายได้มากขึ้น แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์จิตวิทยาการขายและการโน้มน้าวสาย dark ทำไมต้องสาย dark ครับ ผมได้เรียนรู้สิ่งนี้เนี่ยจากผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในอาจารย์ของผมชื่อว่า Mark Joyner เขาเป็นบิดาแห่ง internet marketing แล้วเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ครับ Mind Control Marketing แล้วสิ่งที่เขาแชร์เนี่ยเขาบอกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ใช้สิ่งเหล่านี้กับเราอยู่แล้ว เราแค่ต้องเข้าใจมัน แล้วใช้มันในแบบที่ถูกต้องเพื่อช่วยเหลือคนผ่านสินค้าและการบริการเรายังไง แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์ แน่นอนครับ ผมรู้ครับคุณอาจจะฟังเรื่องจิตวิทยาการขายอะไรมาเยอะจากผมแล้ว แต่ก็ยังมีคน request อยากให้ผมทำเพิ่มเติม และนี่คือ ห้า จิตวิทยาการโน้มน้าวสาย dark ที่คุณเอาไปใช้ได้เลยครับ ข้อแรกครับคือคำว่า Framing หรือแปลไทยตรงๆเรียกว่าการใช้บริบทในการควบคุมบทสนทนาหรือการโน้มน้าว ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าการขายเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะเริ่มต้นบทสนทนาด้วยซ้ำไป การขายเกิดขึ้นก่อนที่ลูกค้าจะเจอคุณด้วยซ้ำไป แล้วมันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่าก่อนที่ลูกค้าเจอคุณเนี่ยเขามีประสบการณ์ หรือเขาเห็นบริบทอะไรเกี่ยวกับตัวคุณหรือสินค้าของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์คุณการแต่งตัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของคุณ ไม่ว่าจะเป็น packaging ของคุณ ทุกอย่างครับมีผลต่อการโน้มน้าวและการขายเสมอ เพราะถ้าวันนี้เนี่ยเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดี หรือเขารู้สึกว่า packaging นี้ไม่น่าเชื่อถือโอกาสที่เขาจะตัดสินใจซื้อก็ยากขึ้น เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยถ้าคุณเข้าใจหลักการพวกนี้จริงๆคุณจะเข้าใจครับว่าวันนี้เนี่ยคุณจะ frame ลูกค้าคุณหรือสร้างบริบทยังไงให้ลูกค้าคุณพร้อมที่จะจ่ายและพร้อมที่จะจ่ายราคาแพง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เอาประเทศสิงคโปร์ครับ ถ้าคุณศึกษาเกี่ยวกับประเทศสิงคโปร์เนี่ยทำไมถึงหลายๆบริษัทเข้าไปลงทุนในประเทศสิงคโปร์ เพราะนายกรัฐมนตรีของเขาออกแบบมาว่า ตั้งแต่แรกเลยครับ เวลาคุณเริ่มต้นบินไปสิงคโปร์เนี่ย เวลาคุณลงเครื่องบินปุ๊บ คุณเช็คเอาท์แบบสะดวกสบายมากๆ แล้วเวลาคุณเดินไปเอากระเป๋าไม่ต้องรอนานกระเป๋ามาทันทีทันใด เวลาขับออกไปเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม มันคือการสร้างประสบการณ์ที่ดีหรือบริบทที่ดี ทำให้คนไปรู้สึกประทับใจในความมีประสิทธิภาพของรัฐบาลบ้านเขา ก็เลยทำให้เงินลงทุนไหลเข้ามามากขึ้น นั่นคือการสร้าง Framing ที่ดีครับ หรือแม้กระทั่งผมเองครับ เวลาผมช่วงก่อนโควิดเนี่ยบริษัทเราอยู่ที่หลังสวน เราจ่ายเดือนนึงครับแสนถึงแสนห้าต่อเดือนค่าเช่านะครับ แล้วเราก็พยายามจะจัดประชุมที่นั่นมากที่สุด เวลาลูกค้าอยากเจอก็เชิญมาที่หลังสวน เวลาเราอยากจะปิดดีลใหญ่ๆ เราก็นัดเขามาที่ออฟฟิศของเรา เพราะอะไรครับ เวลาเขาเข้ามาออฟฟิศเขาเห็นออฟฟิศเราว่าเฮ้ยอยู่หลังสวนดูดีอยู่ในตึกที่โอเค ทำให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นทำให้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นคำถามคืออย่างนี้ครับคุณจะปรับสภาพแวดล้อมหรือคุณจะสร้างบริบทยังไงก่อนที่ลูกค้าจะเจอคุณคุณอยากจะเฟรมลูกค้ายังไงให้เขามีประสบการณ์ยังไงก่อนที่จะเจอคุณเพราะมันสำคัญมากๆครับถ้าเขามีประสบการณ์ที่ดีก่อนที่เจอคุณโอกาสที่เขาจะไว้ใจคุณและคุณจะปิดการขายได้ก็มีมากขึ้นครับ ข้อสองคือ Vision หรือว่าวิสัยทัศน์เจ้าของธุรกิจหรือนักขายทุกคนที่ผมรู้จักที่เป็นคนโน้มน้าวเก่งที่สุดคือเป็นคนที่ขายวิสัยทัศน์เก่งที่สุดด้วยเขาสามารถให้ความหมายกับสิ่งธรรมดาหรือธุรกิจธรรมดาที่เขาทำอยู่ได้ให้คนรู้สึกว่ากำลังร่วมงานกับอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเขาได้ยกตัวอย่างครับโรเบิร์ตคิโอซากิหนึ่งในคนที่ผมเคยร่วมงานด้วยเนี่ยพันธกิจของเขาคือชัดเจนมากๆครับยกระดับ ความเป็นอยู่ทางการเงินของคนทั้งโลกเพราะอะไรครับโรงเรียนไม่ได้สอนเรื่องการเงินนั่นคือสายคนส่วนมากมีปัญหาไม่มั่งคั่งสักทีไม่รวยสักทีเพราะไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการเงินเขาเลยมีพันธกิจว่า elevate financial well-being of humanity อยากให้คนเนี่ยยกระดับความรู้ยกระดับความเป็นอยู่ทางการเงินของคนทั้งโลกมันเป็น vision ที่ใหญ่มากครับและนั่นคือสาเหตุที่เขาเขียนหนังสือมาเขามีเกมกระแสเงินสดแล้วนั่นคือสาเหตุที่เขาสามารถดึงคนเก่งๆมาร่วมงานกับเขาได้เพราะเขาขายด้วยวิสัยทัศน์นี้หรือแม้กระทั่งแบลร์เองครับหนึ่งในอาจารย์ของผมที่ผมติดตามเนี่ยเขาบอกว่าวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจไม่ใช่วิกฤตทางการเงินนะครับแต่คือวิกฤตทางการศึกษาหรือโรงเรียนไม่ได้สอนทักษะที่สำคัญให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการเข้าใจตัวเองเรื่องความคิดเรื่อง mindset เขาไม่ได้สอนอะไรเรื่องพวกนี้เลยครับนั่นคือสาเหตุเขาอยากจะสร้างครูที่เป็นผู้นำจริงๆที่เป็นนักธุรกิจจริงๆเพื่อไปเปลี่ยนแปลงโลกนี้นั่นคือวิสัยทัศน์เขาครับถ้าคุณสามารถให้ความหมายกับสิ่งที่คุณทำได้คนก็จะอินกับสิ่งนั้นยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์ทำไมถึงคนชอบทำงานกับเขาเหมือนแม้กระทั่งอีลอน มัสก์เพราะเขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมาขายมือถือกันไม่ครับเขาบอกมาเปลี่ยนโลกด้วยเทคโนโลยีนี้กันมาให้คนเนี่ยให้เข้าถึงเทคโนโลยีที่คนทั้งโลกควรจะเข้าถึงเพื่อช่วยเหลือให้คุณภาพของชีวิตคนเหล่านี้ดีขึ้นและนั่นคือคำถามที่คุณควรจะถามตัวเองครับคุณฝึกให้ความหมายกับสิ่งที่คุณทำได้หรือยังหรือคุณขายวิสัยทัศน์ให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเองได้หรือยังเพราะถ้าคุณทำได้ คนนั่นแหละครับคือการโน้มน้าวขั้นเทพที่สุดในมุมของผมถ้าคุณดูวิดีโออยู่แต่ว่าคุณกำลังติดตามช่องของผม Rommie ใน YouTube อยู่แล้วเพื่อเป็นการขอบคุณคุณ ปีนี้ผมมีอะไรพิเศษมาให้คุณเพื่อให้ธุรกิจคุณเติบโตปัญหาใหญ่ที่สุดของผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจหลายๆคนที่ผมเคยได้มีโอกาสโค้ชหรือร่วมงานด้วยคือเรื่องเกี่ยวกับคนไม่ว่าจะเป็นการจ้างคนที่ไม่ใช่เข้ามาดึงดูดคนเก่งเข้ามาไม่ได้หรือบริหารคนไม่เป็นนั่นคือสาเหตุที่บริษัทของผมและหุ้นส่วนของผมคุณเดวิดชัวที่มาเลเซียเราได้ทำงานกับผู้ประกอบการไทยมาแล้วเป็นสิบปีเลยตัดสินใจสร้าง EBOOK นี้หรือ Workbook นี้ขึ้นมาเรียกว่าสิบห้าขั้นตอนในการจ้างทีมหรือพนักงานขั้นเทพหรือ Super Hiring Profile ซึ่งใน Workbook นี้เพียงตอบคำถามไม่กี่คำถาม คุณสามารถจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในทีมของคุณได้ แล้วทำให้เขาพิชิตทุกเป้าหมายที่คุณต้องการได้ และนี่คือตัวอย่างของ Workbook นั้น ซึ่งใน Workbook คุณจะเห็นได้เลยครับ เราจะมีชุดคำถามให้คุณชัดเจนเลยว่า คนที่คุณต้องการคือใคร ตำแหน่งอะไร เขามีหน้าที่อะไร เขารับผิดชอบอะไร และพอคุณชัดเจนแล้ว คุณจะเขียนโฆษณายังไง เพื่อดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามา พอเข้ามาแล้วชุดคำถามที่คุณควรจะถามมีอะไรบ้างผ่านโทรศัพท์ ชุดคำถามที่ควรถามเวลาเจอตัวมีอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งเวลาจ้างเขาเข้ามาแล้ว คุณจะทำหนังสือสัญญายังไงทำจดหมายการว่าจ้างยังไง ควรจะให้ทดลองงานกี่วัน กว่าจะให้ผ่านหรือเงินเดือนเท่าไหร่ อยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการ คุณอยากจะจ้างคนที่ใช่เข้ามาในธุรกิจคุณเอาสิ่งนี้ไปใช้ได้เลยครับ ปกติสิ่งนี้มีมูลค่าหลักแสน แต่เราให้คุณฟรีเพื่อเป็นการขอบคุณคุณ ถ้าคุณสนใจสิ่งนี้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ทักเข้ามาใน Line at Rommie ซึ่งอยู่ในคอมเมนต์หรืออยู่ใน description แล้วพิมพ์คำว่าทีมเข้ามา แล้วเราจะส่งให้กับคุณ อย่าลืมนะครับ ทักเข้ามาใน Line at Rommie แล้วพิมพ์คำว่าทีมเข้ามา ไปดูวิดีโอต่อเลยครับ ข้อ สาม คือการสร้าง Open Loop หรือว่าเปิด Loop Open Loop เทคนิคนี้คือเทคนิคการโน้มน้าวที่เราจงใจไม่เปิดเผยข้อมูลบางอย่าง ไม่เล่าเรื่องราวทั้งหมด ไม่ตอบคำถามอะไรบางอย่างทำให้คนฟังอยากรู้สงสัยและก็จะติดตามฟังเราจนจบ แล้วเราค่อยมาเผยคำตอบตอนจบ เราค่อยมาปิดลูปตอนจบ ถ้าคุณสังเกตครับ เวลาคุณดูละครน้ำเน่าสมัยก่อนครับ เราเรียกว่า soap opera ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่เขาทำครับ เขาเริ่มจากการมีไทม์ไลน์เดียวก่อน จะมีตอนเริ่มต้น intro แล้วก็จะเข้าถึงจุด peak แล้วก็จะ drop ออกมา conclusion แต่ปัญหาที่เขาเจอคืออะไรครับ พอผ่านจุด peak ไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนเริ่มดูน้อยลง ก็เลยขายสบู่น้อยลง เขาก็เลยไปคุยกับนักสร้างครับ แล้วนักสร้างหนังเนี่ย ก็เลยเริ่มคิดจะทำไงให้ดึงคนดูให้อยู่นานขึ้นให้อยู่ตลอด เขาก็เลยเริ่มเปลี่ยนครับ แล้วสมัยนี้คุณสังเกตเห็นได้ในซีรีส์ต่างๆ แทนที่จะมีไทม์ไลน์เดียว เริ่มมี สามสี่ ไทม์ไลน์ หมายความว่าไงครับ จะมีเรื่องราวมุมมองของคนคนหนึ่ง แล้วก็จะมีเรื่องราวมุมมองของคนอีกคนหนึ่ง แล้วก็จะมีเรื่องราวมุมมองของคนอีกคนหนึ่ง มันจะได้มีหลาย peak แล้วพอมีหลาย peak เวลาโฆษณาคนก็ยังติดตามอยู่ และทำให้ขายสบู่ได้มากขึ้น และนั่นคือเทคนิคที่เขาใช้ แล้วเวลาผมทำ timeshare นะครับผมจำได้เลยครับ มีลูกค้าเข้ามาเนี่ย เพราะเราขายสิทธิ์การท่องเที่ยวตั้งแต่ล้านหนึ่งถึงสิบล้านบาท ลูกค้ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะถามราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ แล้วคนส่วนมากก็จะทำอะไรครับ กดดันรับความกดดันไม่ได้ ก็จะบอกราคาไปก่อน แล้วลูกค้าสุดท้ายก็ไม่ซื้อ และนั่นคือเทคนิคการโน้มน้าวที่ห่วยมากๆครับ หนึ่งในวิธีที่คุณทำได้คุณจะบอกเลยครับ เฮ้ยพี่ มันมีตั้งแต่ล้านถึงสิบล้านถึงยี่สิบล้านก็มี ขอผมเข้าใจความต้องการพี่ก่อน แล้วถ้าผมเข้าใจได้ถึงผมจะแนะนำบางครั้งผมจะบอกเองด้วยว่านี่ไม่เหมาะพี่ไม่ต้องซื้อ เพราะฉะนั้นขอผมทำความเข้าใจก่อนได้ไหม และนั่นคือเทคนิคที่เราใช้ครับ แล้วหลาย ๆ ครั้งเวลาลูกค้าฟังเราจบแล้วเนี่ย แล้วเราถามว่าเฮ้ยคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ไหม แล้วถ้าเขาบอกไม่ ผมไม่เปิดราคาให้เขาดูด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์ครับทำให้เขาอยากรู้อยากสงสัยครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่าง สร้าง Open Loop ในหัวเขาครับ คุณใช้เทคนิคนี้ในการโน้มน้าวได้เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หรือ หนึ่ง ต่อหลายคน คำถามคือคุณพร้อมจะนำ Open Loop ไปใช้ในการขายคุณไหม เพราะถ้าคุณเอาไปใช้จะทำให้คุณโน้มน้าวได้มากขึ้น และปิดการขายได้มากขึ้น ข้อ สี่ คือการรับมือกับอารมณ์สำหรับผมนะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์ที่สุดในการโน้มน้าว ผมค้นพบมันโดยบังเอิญกับลูกค้าของผมเวลาผมทำ time share อยู่ วันนี้เวลาลูกค้าเข้ามาแล้วก็โวยวายหรือไม่พอใจ แทนที่คุณจะแก้ปัญหาลูกค้า สิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนแก้ปัญหา คือคุณต้องเข้าใจและรับรู้ถึงอารมณ์ของลูกค้าก่อน แล้วมันทำงานยังไงครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนผมทำอยู่ time share เนี่ยมีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยเขามาเริ่มต้นเลยครับเขาก็เริ่มโวยวายบอกไม่ประทับใจโรงแรมนี้เลย ไม่ประทับใจบริการที่นี่เลย ผมก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกเขาเคยไปใช้บริการมาแล้วได้แพ็กเกจโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อไปใช้บริการของโรงแรม แล้วก็มาฟัง Presentation ของผม แต่เวลาไปใช้แล้วเนี่ยรู้สึกไม่ประทับใจเลย รู้สึกบริการไม่ดี complain ไปแล้วก็ไม่มีใครสนใจ ผมก็เลยบอกโอเคครับ ผมเข้าใจเลยครับ ผมอยากให้พี่แชร์เพิ่มเติมได้ไหมว่าตอนนี้พี่รู้สึกอะไร แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ผมฟังเล่าความรู้สึก แล้วเขาก็เริ่มครับเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเขาไม่พอใจอย่างแรงเขารู้สึกหงุดหงิดมากๆเวลาไปพูดกับ manager ก็เหมือนไม่ได้ถูกรับฟังแล้วเขาก็เริ่มแชร์แชร์แล้วผมบอกโอเค แล้วมันทำให้พี่รู้สึกไง รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจ แล้วผมก็ถามต่อครับ พี่คิดว่าจะทำยังไงพี่รู้สึกดีขึ้น ถ้ามีคนเขียน complain ให้ แล้วก็ไปให้ดูเห็นเลยว่ามีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ ผมบอกถ้าผมทำสิ่งนั้นได้ พี่จะโอเคไหมเขาบอกโอเคผมก็เลยเริ่มทำสิ่งนั้นให้ครับ เขียน complain ให้ รับฟังเขา เสร็จแล้วก็ยื่นให้ manager พอยื่นให้ manager เสร็จพี่เขาก็เริ่มใจเย็นลง พอเริ่มใจเย็นลงเสร็จผมทำอะไรครับ ผมบอกเฮ้ยพี่ให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งได้ไหม พี่ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ แต่ผมอยากแค่ present ให้ดูว่า โรงแรมเราเนี่ยมาตรฐานเราสูงกว่านั้นเยอะ แล้วเราอยากจะขอโทษพี่จริงๆ แต่ขอโอกาสเราอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เริ่ม present ครับ พอเริ่ม present เราก็เริ่มคุยกันมากขึ้น เริ่มเปิดใจกันมากขึ้น สุดท้ายครับ ผมปิดการขายดีลนั้นได้ หนึ่งล้านบาท ตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่าผมทำอะไร เพราะ manager มาบอกว่า เฮ้ยแม่งสุดยอดเลยจากลูกค้า complain มาปิดการขายได้ ผมภูมิใจมากๆ จนกระทั่งผมไปเจอแบร์ครับ แล้วแบร์เขาก็สอนเป็นขั้นเป็นตอนว่า เวลาคุณเจอลูกค้าเข้ามาเนี่ย แล้วก็โวยวายอยู่ หรือใครก็ช่างครับ ใช้อารมณ์กับคุณอยู่ แทนที่จะไปแก้ที่ปัญหา ให้แก้ที่อารมณ์ก่อน รับฟังอารมณ์ของเขาก่อน ให้พยายามถามเขาก่อนว่าคุณรู้สึกยังไง แล้วก็พยายามรับฟังเขาว่าอารมณ์เนี่ยที่เขารู้สึกมันเป็นยังไง พอเรารับฟังเสร็จเนี่ยเขาจะเริ่มใจเย็นลงมากขึ้น แล้วเราค่อยแก้ปัญหาให้กับเขา มันจะทำให้คนเปิดใจกับคุณมากขึ้น เพราะเขาจะรู้สึกว่าคุณรับฟังเขาอยู่ เข้าใจอยู่ว่าเขากำลังรู้สึกถึงอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามคือคุณพร้อมที่จะรับมือกับอารมณ์ของลูกค้าคุณไหม และพร้อมเปลี่ยนอารมณ์นั้นให้เป็นคำว่าใช่ไหม เพราะถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นเจ้าแห่งการโน้มน้าว ข้อ ห้า Social Proof เรามักจะทำตามคนหมู่มากเสมอ เรามักจะถูกโน้มน้าวด้วยการกระทำของคนอื่นเสมอ และเราก็มักจะไว้ใจความคิดเห็นของคนอื่นเสมอ โดยเฉพาะคนที่มีความคิดเห็นหรือค่านิยมหรือความเชื่อแบบเดียวกับเรา และถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ครับ คุณจะใช้มันมากขึ้นในการขายและการตลาด และยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพครับ ในหนังสือ Influence ของ Robert Cialdini เนี่ย เขาได้ยกตัวอย่างว่าในโรงแรมหลายๆที่เนี่ย เขามักจะเขียนว่าพยายามช่วยลดโลกร้อนหน่อยโดยการใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำ แต่เชื่อไหมครับ คนส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ คนส่วนมากก็จะใช้ผ้าเช็ดตัวใหม่อยู่เสมอ แต่พอเขาเปลี่ยน Key Messaging ครับ เขาบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่มาที่นี่เนี่ยเพื่อช่วยเหลือสภาพแวดล้อมเนี่ย มักจะใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำ แค่นั้นเองครับ เขาแค่เปลี่ยน messaging แค่นั้นเองครับ คน ใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำมากขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการเปลี่ยนแค่นั้นเองครับ เพราะอะไรครับ เราชอบมักจะทำตามคนหมู่มากหรือฝูงชนเสมอ เพราะถ้าเราเห็นว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเนี่ยใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำ เราก็รู้สึกแย่ถ้าเราไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำ เพราะเราก็แคร์เรื่องสภาพแวดล้อมเหมือนกัน เราก็แคร์เรื่องโลกร้อนเหมือนกัน แล้วตัวอย่างของ Social Proof มีอะไรบ้างครับมี customer review รีวิวของลูกค้าที่มาใช้สินค้าและการบริการคุณ นั่นคือสาเหตุที่ Google Review ทรงพลังมากๆ หรือแม้กระทั่งรองรับด้วยรางวัลอะไรบางอย่าง นั่นคือก็ทำให้ดูน่าเชื่อถือเหมือนกัน เพราะถ้าได้รับรางวัลจากสถาบันนี้สถาบันนั้น มันทำให้ดูน่าเชื่อถือ หรือแม้กระทั่ง testimonial ของลูกค้า คือคำนิยมของลูกค้าที่ใช้บริการคุณแล้ว เขารู้สึกแฮปปี้มากๆ เขารู้สึกชอบมากๆ นั่นก็เป็นหนึ่งในวิธีที่คุณสามารถใช้ social proof ได้ หรือว่าคุณจะจ่ายให้คนดัง หรือเป็น อินฟลูเอนเซอร์ดังๆ มารีวิวสินค้าคุณก็ได้ เพราะว่าถ้าคนดังใช้อยู่ คนก็จะเชื่อมากมายว่า เฮ้ย ของนี้น่าจะดีจริง แต่กุญแจสำคัญคืออย่างนี้ คุณต้องรู้เทคนิคในการใช้ social proof ยกตัวอย่างเช่น โกโก้ของผมครับ เวลาผมขายโกโก้เนี่ย ตอนเริ่มต้นให้คนที่ผมรู้จักลองกินแล้วเขาก็รู้สึกชอบมากๆ ผมก็จะรีวิวของคนพวกนี้มาใส่ แต่ว่าผมก็จะไปหา research ครับ เกี่ยวกับเรื่องโกโก้ว่าการกินโกโก้มันดีต่อสุขภาพยังไง มันช่วยให้คุณนอนหลับมากขึ้นยังไง มีวิจัยอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้บ้าง และคุณก็สามารถเอาวิจัยเหล่านั้นเนี่ยมาโชว์ให้เห็นได้ว่า เฮ้ย วิจัยจากสถาบันเหล่านี้มาบอกว่าโกโก้สิ่งนี้ดีมากๆเลยนะ โกโก้ premium grade เนี่ยกินแล้วมันช่วยดีต่อสุขภาพยังไง พอเราสามารถเอาวิจัยเหล่านี้มาผนวกกับสินค้าและการบริการเราได้เนี่ย มันทำให้เรา ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น หรืออีกในมุมนึงครับ ผมบริษัทเราลงทุนในร้านอาหาร หนึ่งในวิธีที่คุณทำได้ในการทำรีวิวคืออะไรครับ สมมติลูกค้ามากินแล้วก็ happy เราก็สามารถให้ของแถมเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฝากรีวิวไว้หน่อยได้ไหม แค่นั้นครับ ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่คุณสามารถทำได้เหมือนกันเพราะวันนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจครับว่า social proof เนี่ยใช้ยังไงในการที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกมั่นใจในสินค้าและการบริการคุณมากขึ้น หรือโน้มน้าวเขาเนี่ยให้บอกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือและฉันไว้ใจสิ่งนี้ เพราะจำไว้ครับก่อนที่คนจะซื้อคุณเนี่ยแน่นอนครับเขาต้องรู้จักคุณก่อน และเขาต้องชอบคุณก่อน แต่สุดท้ายเขาต้องไว้ใจคุณ และการที่เขาไว้ใจเนี่ยนั่นแหละครับคือ social proof คำถามคืออย่างนี้ครับ ในการขายสินค้าและการบริการคุณ คุณกำลังใช้ social proof อยู่หรือเปล่า เพราะถ้าไม่ใช้คุณอาจจะเสียเปรียบอยู่ก็ได้ และนั่นคือทั้งหมดครับของ ห้า เทคนิคการโน้มน้าวสาย dark เพิ่มเติมที่ผมให้กับคุณ ผมหวังว่านะครับว่าคุณจะชอบคอนเทนต์แบบนี้ ผมเองก็สนุกกับการทำคอนเทนต์แบบนี้เหมือนกัน และอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ ผมอยากให้คุณเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างมาว่าประสบการณ์ในการขายคุณเป็นยังไงบ้าง คุณใช้เทคนิคนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ผมอยากฟังจากเรื่องราวของคุณ แล้วจริงๆแล้วมันมีเทคนิคแนวนี้เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาย การโน้มน้าว การเจรจาต่อรอง ถ้าคุณชอบเทคนิคแนวนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ